คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 13 นะครับผมก็ได้มีโอกาสเข้าชิงกับรางวัลนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมเป็นปีที่
อืม
5 นะครับผมก็
อืม
ดีใจมากครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ ติดตามผลงานแล้วก็โหวตให้ผมมาตลอดนะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งรางวัลเพิ่มมาครับเป็นรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมนะครับผมในเรื่องบัลลังก์เมฆรับบทเป็นปรกในเรื่องนะครับ
อืม อืม
ปีนี้ลุ้นกว่าเดิมเป็นพิเศษไหมครับ
ลุ้นไหมจริงๆแล้ว เราก็อยากให้คนอื่นได้บ้างนะครับเพราะว่า ด้วยความที่เราได้มา4 ปีแล้วแล้วก็รู้สึกว่าก็
อา
อยากให้ เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆศิลปินคนอื่นได้รางวัลนี้บ้างก็ อยู่ที่แฟนๆครับว่าจะโหวตให้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นสิ่งที่เขาติดตามผลงานเราแล้วก็ ชื่นชอบในตัวของเราด้วยก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่ายังโหวตให้ผมมาตลอดนะครับ
การคิดว่าอะไรเป็นเสน่ห์ให้เขายังโหวตให้เราในเรื่องฐานะนักร้องคะ
ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนที่เราได้มีโอกาส มีผลงานต่างๆให้คนดูได้เห็นในหน้าจอทีวีหรือว่าในส่วนที่เรา มีผลงานซิงเกิลเพลงอย่างเช่นรายการสีโพธิ์ดำก็จะมีผลงานให้ทุกคนได้เห็นอยู่บ่อยๆก็ทำให้คนชื่นชอบในตัวเราในเสน่ห์ของเราด้วยนะครับแล้วก็ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เราพยายามไม่หยุดนิ่งก็พยายามพัฒนาตัวเองเสมอในเรื่องของการร้องเพลงหรือว่าเรื่องของการที่ จะมีโอกาสได้พัฒนาเรื่องของการ พูดคุยหรือว่าสคริปต์ในรายการต่างๆก็จะพยายามพูดให้เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับผม
รางวัลนักแสดงสมทบชายล่ะครับผมเป็นยังไงบ้าง
ครับ อันนี้เป็นรางวัลที่ผมไม่คาดคิดเลยครับสำหรับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมนะครับเพราะว่า ในเรื่องบัลลังก์เมฆเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสรับบทเป็นปรกในเรื่องต้องขอบคุณพี่สันผู้กำกับนะครับที่ให้ผมได้มีโอกาสเล่นบทนี้รวมถึงพี่ๆทุกคนที่ แสดงกับผมอย่างเช่นพี่อ้อมพิยดาที่รับส่งอารมณ์กับผมได้แบบว่ารู้สึกว่าเราเป็นลูกเขาจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้บทปรกเนี่ยมันมีมิติขึ้นมาแล้วก็ทำให้คนสงสารนะครับผม
คาดหวังว่าจะได้ไหมครับรางวัลนี้
ไม่ได้คาดหวังเลยครับคือแค่เข้าชิงกับพี่ๆทุกคนนี่ก็แบบภูมิใจมากๆแล้วครับเพราะว่าแต่ละคนที่เข้าชิงนี่คือแบบสุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับผม
พี่กันคะงานก็ดูเหมือนไปได้สวยหัวใจของเราก็ดูเหมือนไปได้สวยเหมือนกันเลย
ครับ
วันนี้ฐิสามางาน
ตอนนี้
วันนี้ฐิสามาครับแต่ว่าเรามาก่อนเขานะฮะแล้วไม่ได้เจอเขาเพราะว่าเราจะมีโชว์กับสีโพธิ์ดำด้วยเป็นโชว์แรกๆก็เลย
เดียวกันกับเขา มีพูดคุยไหมคะ เออ
ไม่ได้เจอกัน
แต่ว่ามีการบอกกันใช่ไหมคะว่าถึงงานแล้วอะไรอย่างงี้
บอกครับบอกครับก็คุยกันเมื่อกี้นี้ก็นั่งแต่งหน้าอยู่ก็ถามว่าแต่งหน้าที่ไหนอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ยิ้มหวานมากเลยครับผม
เอ้ย
ทำไมต้องเขินด้วยฮะ
อ้าว
ตอนนี้พี่กันกลับมาคุยกับพี่สา
เรียกว่ากลับมาคุยกันเต็มที่แล้วหรือเปล่า
มากกว่าเดิม
คุยกันในฐานะเพื่อนครับในฐานะเพื่อนนะครับไม่ได้คุยกันในฐานะที่มากกว่าเพื่อน
คนก็รอลุ้นว่ากลับมาครั้งนี้นึกว่าจะได้เป็นแฟนกันเต็ม
ขอบคุณมากครับ
ตัวเต็มปาก
สถานะเลย
ขอบคุณหลายๆคนที่ชื่นชอบเราสองคนนะครับทั้งกันแล้วก็ฐิสาก็ ฐิสาเป็นคนน่ารักครับเป็นคนน่ารักแล้วก็ เราผูกพันกันมานานมากตั้งแต่ผมยังไม่ได้เป็นเดอะสตาร์นะครับแล้วก็ วันนี้ก็คือมีช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้คุยกันแหละแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจอะไรกันแต่ว่าทุกวันนี้พอเรากลับมาเราก็รู้สึกว่าเขาก็โตขึ้นเราก็โตขึ้นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นบางทีอะไรที่
อา อืม
มีความ งองแงอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีแหละ
หวานใส่กันมากขึ้นไหมครับดูแลกันมากขึ้นไหมครับ
ไม่เลยครับ ไม่เลยครับไม่เลยครับ
อืมมีโอกาสที่แฟนๆจะลุ้นขึ้นไหมคะว่าแบบเปลี่ยนสถานะอะไรอย่างเงี้ย
มีโอกาสจะลุ้นขึ้นไหมล่ะครับก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ
อืม
ตอนนี้เราก็มีความสุขที่เราเป็นแบบนี้เรามีความสุขที่เราได้ให้กำลังใจในฐานะเพื่อนแบบนี้
อืม
ช่วงนี้เหรอครับช่วงนี้ทำงานเยอะมากครับผมก็ทัวร์ต่างประเทศเยอะมากๆหลังจากที่ไปดูไบมาไปทำงานแล้วก็ไปทริปญี่ปุ่นมานะครับก็ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วก็ลุยกับสี่โพธิ์ดำด้วยนะครับ
อืม อืมการจ๋าอย่างบางคนที่ชื่นชอบฐิสาอะไรเงี้ยเรามีห่วงบ้างไหมครับแบบบางคนแบบ
ไม่ห่วงเลยครับนะครับก็เขาเป็นผู้หญิงสวยคนหนึ่งแล้วก็
อืม
ผมเชื่อว่าก็มีหลายๆคนที่ต้องชื่นชอบฐิสาอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะ
อืม
คุยกับใครหรือว่า เลือกที่จะคุยกับใครอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ตอนนี้ถ้าเรียกว่าเป็นคนพิเศษที่สุดเลยได้ไหมคะ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับแล้วก็เป็นเพื่อนที่สนิทครับสนิทมากๆคนหนึ่งนะครับผม
สำหรับกันสำหรับกันเองอะไรอย่างงี้
มีอะไร
ที่คุยกันได้แทบทุกเรื่องอะฮะนะครับ
อัปเดตผลงานบวชไปถึงไหนแล้ว
ครับงานบวชเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแผนนิดหน่อยเพราะว่า ตอนแรกคิดว่าจะวางแผนบวชประมาณกลางปีนะครับก่อนเข้าพรรษาแต่ว่าพอเรามีละครเวทีเรื่องลมหายใจ
อืม
The Musical เข้ามาเนี่ยก็ต้องรอให้ละครเวทีจบก่อนก็อาจจะเป็น
ครับ
ช่วงปลายปีแทน
อืมมีดูฤกษ์ดูวันไหมครับ
นะครับผมแต่ว่าบวชแน่นอนปีนี้ครับ
ดูเลิก
ฤกษ์ยังไม่ได้ดูครับเพราะว่า ต้องรอช่วงเวลาที่แน่นอนก่อนก็ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่แน่นอนแล้วก็เดี๋ยวให้คุณแม่คุณพ่อไปดูฤกษ์อีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
อย่างก่อนหน้านี้ได้เตรียมการอะไรไว้หรือยังครับผมที่นู่นเนี่ย
ก่อนหน้านี้คือเราแค่มีจุดประสงค์ว่าอยากจะบวชก็บอกกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจมากนะครับแล้วก็แบบ
อืม
มาแบบคือบอกขอบคุณลูกขอบคุณลูกแล้วก็ดีใจที่มีลูกชายที่แบบว่า
อืม
ทำหลายๆอย่างเพื่อแม่หลังจากที่เราเรียนจบแล้วแล้วก็คือด้วยความที่เราตั้งใจอยู่แล้วครับว่าหลังจากเรียนจบเนี่ยก็จะพยายามหาเวลาบวชให้ได้
อืม
นะครับแล้วก็พอจังหวะเวลามันพอดีกับงานละครเวทีเนี่ยก็ต้องเลื่อนไปก่อนอาจจะเป็นปลายปีแต่ว่าปีนี้แน่นอน
ถ้ามีงานอีกจะเลื่อนอีกไหม
อืม <chuckles> หรือว่าเคลียร์งานเรียบร้อยแล้วเนาะ
คือพยายามครับพยายามไม่รับงานในช่วงนั้นจริงๆเพราะว่าแต่ว่าละครเวทีเนี่ยเป็นแผนที่คือเราอยากเล่นอยู่แล้วด้วยแล้วก็เป็นโอกาสดีที่พี่บอยให้โอกาสเรามานะครับก็เลยต้องขอรับงานนี้ไปก่อน
อืม อืม อืม
นะครับเพราะ
แต่ว่า
อย่าง
ว่าไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เล่นเรื่องนี้ไหม
ยังไม่ได้มีวันที่แบบลงตัวแน่นอนชัดเจนใช่ไหมครับผม
ยังครับยังครับแต่ว่า น่าจะเป็นช่วงถ้าเกิดละครเวทีจบประมาณกันยาก็คงจะเป็นประมาณแถวๆนั้นครับประมาณแถวๆนั้น
การจัดตอนนี้ละครเวทียังไม่ได้วางตัวชัดเจนหรือยังไง
ตอนนี้ที่มีเปิดตัวแล้วก็จะมีผมนะครับที่เล่นกับหนูนานะครับก็จะมีพี่โตศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีพี่ปานธนพรแต่ว่าอีกตัวอื่นๆนี่ก็ยังไม่เปิดตัว
อืม โอเคครับ
ครับผม